สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะเราก็มีคลิปน่ารักน่ารักของน้องนาโนมาฝากนะคะ ซึ่งตอนนี้น้องนาโนนะคะ อายุได้11 เดือนกว่าๆแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าน้องนาโนสามารถที่จะ ทำอะไรได้บ้างนะคะ น้องนาโนคะ น้องนาโน น้องนาโนยิ้มหวานหน่อยค่ะ โอ้ยยิ้มหวาน อ่ะยิ้มหวานใหม่ยิ้มหวานโอ้โห หวานมากนะคะ เอาละทำตาหวานค่ะ ปิ๊งปิ๊ง ทำตาหวาน ตาหวาน <laughs> ตาหวานปิ๊งปิ๊งค่ะ ตาหวานปิ๊งปิ๊ง ทำตาหวานปิ๊งปิ๊งหน่อยค่ะ เอาบ่นอะไรคะ อะไรทำตาหวาน ว้ายยิ้มหวานอีกแล้ว ไหนทำตาหวานปิ๊งปิ๊ง
หวานมากค่ะ
ไม่เอาค่ะ ไม่เอา
ไอเดียมหก
อ่ะยิ้มหวานหน่อยสิคะยิ้มหวานโอ้ย
หวานมา ก
อ่ะทำตาหวานปิ๊งปิ๊ง ทำตาหวานปิ๊งปิ๊งไหนทำตาหวานปิ๊งปิ๊งปิ๊งก่อนเร็ว ปิ๊ง ปิ๊ง อะไรอ่ะอย่างนี้งั้นขอถามได้ไหมคะของแม่ถามมา คุณพ่อมีกิ๊กได้ไหมคะ
No.
<laughs> คุณพ่อยังไม่ได้ถามค่ะ คุณพ่อมีกิ๊กแล้ว
คุณพ่อมีกิ๊กได้ไหมคะ คุณพ่อมีกิ๊กได้ไหม
No.
คุณพ่อมีกิ๊กได้ไหม
ไอ้แม่เป็นคนถามเอง คุณพ่อมีกิ๊กได้ไหมคะ น้องนาโน
นาโน
คุณพ่อมีกิ๊กได้ไหม เดี๋ยวสิคะ เดี๋ยวสิคะ เดี๋ยวสิ อ่ะ ยิ้มหวานก่อน โอ้เอาแม่ขอโทษ แม่ขอโทษอ่ะยิ้มหวานก่อนนะคะ ยิ้มหวานก่อนนะคะ ยิ้มหวานเร็ว ยิ้มหวานหน่อยค่ะ โอ้ยหวานเจี๊ยบเลยค่ะลูก โอ้ย เอาละ คุณพ่อมีกิ๊กได้ไหมคะ ไหนคุณแม่ขอถามก่อน อ่ะให้คุณแม่ถามก่อน อ่ะเร็ว คุณพ่อว้าย ว้ายน่ารัก ไม่ได้หรอ ทำไมถึงไม่ได้ล่ะคะ คนเดียวได้ไหม ขอคนเดียวได้ไหม มีหนึ่งคน
No.
มีหนึ่งคนได้ไหมคะ ไม่ได้เหรอ อ่ะ ขอสองคนสองคนสองคนได้ไหม สองคนได้ไหมคะ
No.
ไม่ได้ แล้วมีได้ไหม ไม่ได้เหรอ
ไม่ได้
คนเดียวนิดเดียวก็ไม่ได้เหรอ คุยได้ไหม โทรคุยกับสาวๆได้ไหมคะ โทรคุยกับสาวๆได้ไหมคะ ไม่ได้
No.
ห่วงแม่ ห่วงพ่อห่วงพ่อ
อ้าวไหนยิ้มหวานโชว์กล้องก่อน ยิ้มหวานก่อน ยิ้มหวานก่อนยิ้มหวาน โอ้ยหวานจ่อยเลยค่ะ น่ารักหลายๆเนี่ยเอาพี่โบมาแล้วเหรอคะ
จะไหวเลยค่ะ
พี่โบทำอะไรคะ กินอีกแล้วค่ะ
มันไฟนะไม่ใช่อาหารจีน
คือเป็นงานหลักของพี่โบนัสนะคะ กินตลอดนะคะ เอาล่ะน้องนาโนสรุป คุณพ่อมีกิ๊กได้ไหมคะ
ไม่ได้ค่ะ
น้องนาโนคะ น้องนาโนคะ ไม่ได้ โทรคุยกับสาวๆได้ไหมคะ โทรคุยกับสาวๆได้ไหมคะไม่ได้ พาสาวๆไปกินข้าวได้ไหมคะ ได้ไหมคะ พาสาวๆไปกินข้าวได้ไหมคะไม่ได้ น้องรักแม่ไหมคะ นาโนรักแม่ไหมคะ น้องนาโนคะ อ่ะยิ้มหวานกันน้องนาโนยิ้มหวานหน่อย
ยิ้มหวานหน่อยสิคะ
น่าเกลียดทำหน้าน่าเกลียดอ่ะ น้องนาโนยิ้มหวานหน่อยสิคะ ไม่เอาค่ะอ่ะน้องนาโนยิ้มหวานหน่อย เอาละยิ้มหวานหน่อยพอละเอาละยิ้มหวาน ไหนทำตาหวานปิ๊งปิ๊ง ทำตาหวานปิ๊งปิ๊งทำยังไงคะตาหวานปิ๊งปิ๊ง ทำตาหวานปิ๊งปิ๊งเร็ว
อย่างนี้เหรอคะแม่
ปิ๊ง อ่ะพี่โบหลบค่ะ
น่าจะไม่ได้อ้วนขนาดนั้นนะเธอ
เอาล่ะอ่ะตึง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 ตาหวานปิ๊งปิ๊งโอ้ยยิ้มหวาน ยิ้มหวาน
เอ้ยจะบอกอ่ะ
ยิ้มหวาน ยิ้มหวาน พี่โบนัสน่าเกลียด
ก็หนูอ้วนอ่ะ บ๊ายบายค่ะ
เอาละค่ะปุ๊บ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 ทำตาหวานปิ๊งปิ๊ง เอาละค่ะสรุปนะคะสรุป เอาละค่ะพอแล้วพอแล้วไม่เอาแล้วสรุปนะคะคุณพ่อ มีกิ๊กได้ไหมคะ
นั่นบอกได้แล้วค่ะเบื่อแล้วค่ะ
เอาละโอเค bye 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 นะคะถ้า เอา bye bye ถ้าชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ที่สำคัญกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปของครอบครัวตัว N The N Family <laughs> ขอฝากคลิปนี้ไว้ด้วยนะคะ เอาละค่ะ สำหรับวันนี้นะคะเราลาไปก่อนค่ะเพื่อนๆบ๊ายบายสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะบ๊ายบายด้วยค่ะน้องนาโนบ๊ายบายเลยบ๊ายบาย เฮ้ยน่ารัก <laughs>